คอลงนอนในค่ำคืนอันสุขสงบ นกกบจะอยู่ที่นี่ตราบเท่าที่ยังมีผลไม้ให้กิน ดวงอาทิตย์ในป่าดงดิบมาช้ากว่าที่อื่น ใช่ด้วยเหตุผลของความไม่ตรงต่อเวลา แต่เป็นเพราะกว่าที่มันจะเปล่งแสงพ้นผ่านยอดเขาและยอดไม้สูงนั้นต้องใช้เวลาไม่น้อย แสงแดดขับให้เรือนยอดไม้เขียวสดสว่าง แต่เบื้องล่างยังคงมืดครึ้ม ไม้เล็กๆเฝ้ารอโอกาสดันยอดขึ้นรับแสงอย่างไม่ย่อท้อ ในขณะที่มันรับรู้ว่าต้องใช้ความพยายามนานหลายปี บางครั้งเถาวัลย์ก็เป็นผู้หยิบยื่นความสำเร็จให้อย่างไม่ทันตั้งตัว เถาวัลย์ส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มยาสมุนไพรประจำป่าดงดิบที่มีคุณค่าต่อชีวิตมากมาย แต่อีกมุมหนึ่งมันกลับเจริญเติบโตโดยการเลื้อยรัดบนไม้ต้นอื่น แรงยึดเหนี่ยวของมันนั้นแน่นหนามาก และไม่ยืดหยุ่น หากต้นไม้ใดที่มันยึดเกาะพยายามเติบโต สุดท้ายจะถูกเถาวัลย์เหนี่ยวรั้งเสียจนกิ่งหรือยอดนั้นต้องหักลง และมอบแสงแดดเป็นของขวัญให้ป่าเบื้องล่าง การดำรงชีวิตของเถาวัลย์จึงไม่อาจตัดสินได้ว่ามันมาดีหรือมาร้าย